กันเด้อ
เบิ่งสุดเพิ่นเนาะ
เสื้อกันฝนรุ่นไหมโอ้กดว่าเขาอยู่ในโรงเรือนเห็ด ถ้ามาต้มเจ้าของก็เลยใส่นี่น่ะ
เอาถอดหมวกเนี่ย
ฮะ บอประถอดละ ไปพี่น้องพามากินข้าวค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเสริมครับพี่น้อง
ครับแสดงเบ้านำครับ
เปิดแต่เช้าดีนะแล้ว ก๋วยเตี๋ยวแล้วเอาอหย่าง
หมูกรอบเถอะ
ก๋วยเตี๋ยว เส้นมีก็ต้องลวกเละแล้วหนู แล้วก็ลวกมีเพิ่มอีกก็ได้สามบาท
ไป นั่งก่อน
นี่เห็นปะสร้างเส้นมีอีก หืม
อืมนี่เถอะมึง
<laughs> อันนั้นไหนว่าดำกินข้าวค่ะกะเพราหมูกรอบแซ่บแซ่บค่ะกะเพราหมูกรอบอันคะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ
ของสาวเสริมมากินกะเพราอันอย่างก็
ไข่เยี่ยวมะ
กะเพราไข่เยี่ยวม้าร้านแล้วน่ะ กะแซ่บ <laughs> มื้อนี้พ่อฐานเพิ่นจ้า <laughs> บ้องอันนั้นเป็นไดมือเนี่ยหวานนี่ค่อยได้ตะดอกยังไง อืม นัว
ปรุงเลย
ปรุงกันแล้วมันเนาะ
น้ำตาลนี่
น้ำตาลหน่อยนึง น้ำตาล อันนี้อะไรบ้าง พริกเผา พริกเผาร้านเราเราเกี่ยวซะอย่างบุ มันเป็นสูตรดั้งเดิมของเราตั้งแต่สมัยอัน เพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านนาไก่พุ่นเด้น่ะร้านเนี่ย ฉันจำได้
พริกผงนี่
โอ้ยอืม แซ่บๆกันนะ สดเช้าแซ่บๆถ้าสิไปเบิ่งเห็ดอีกจักดอนสองดอนค่อยสิมื้อค่ะ มื้อนี้คนหลาย
แล้วก็เฮ็ดเริ่มจะ บ่
เห็ดสิเห็ดสิบางแน่นะ
บ่ เฮ็ดสิบางแล้ว เพราะว่า
<coughs> หมู่บ่ใหญ่ติ
อืม
สาวมวยก็ว่าอยู่
หมู่ละสามดอกซั่น
หมู่ละสามดอกแล้วได้
ได้สาวหมู่
สาวหมู่ อืม สับพริก ก๋วยเตี๋ยวนี่เครื่องปรุงเพิ่นหลาย ข้าวก็อยากก๋วยเตี๋ยวก็อยาก
เด้
คันสิกินสองอย่างก็จั่งใดบุ
อืมมาคนคน
อืม เครื่องเราผัดให้ได้หลายนี่สั่งข้าวจากจานหนึ่งมาซีมนำเธอกันนะ
เอาแม่
อืมพี่น้อง มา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 แซ่บๆนำกันกินกับผักค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องได้เห็ดอีกจากหมู่ค่อยสิเหมือ เติมพลังก่อน
เบิดพลัง
แต่เช้า
มาครับพี่น้องสวัสดีครับ อืม
งับเลยอืม อืม อืมอืมกินพริกอันนี้ดอก พี่น้อง แซ่บๆค่ะ ร้านเราเนี่ยล่ะ เปิดสะใจดี มามือหมดต้มน้ำซุปไหม เปิดตั้งแต่เช้า บางทีเขาขายมาสี่โมงแลง
มันเปิดเนาะ
อืม อืม สี่โมงแลงห้าโมงแลง อืม เฮ็ดดอนน้อย ยากอยู่ที่จะรอดมาบ้านเนาะ
แม่น อืมเนื้อตุ๋นมัน
อืม
มันตุ๋นเนื้อมันเป็นก้อนอยู่
เนาะ เนื้อก็เฮ็ดเป็นเนื้อตุ๋นให้น้ำซุปไปนำ คือมันเรื่อย คือร้านในเมือง อืม แล้วก็กลายเป็นน้ำซุป แต่ว่าร้านอยู่ในเมืองน่ะ ฉันเห็นละ อืม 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 แซ่บอยู่
กำลังแซ่บ มันน้ำซุปมันนัวดีเนาะ
อืมน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อืมแซ่บนัวดี
คันขายไปแหน่จักหน่อยเพิ่นก็ค่อยแฮ่งนั่นเดะ อืม ได้นะกินแซ่บเด้
อืม เอ้ยแซ่บเลยเลย
อืม แล้วปรุงใหม่อยู่บ่
อืม
หรือว่าเพิ่นเฮ็ดน้ำซอสไว้
แล้วปรุงหมอต่อหมอเลย
อืม อาหารอาหารตามสั่งแต่ว่าบ้านเธอมันน้อยซื่อน่ะ ยกเว้นว่าสิมาเปิดทางโซนหินหม ใหญ่แน่ แล้วเฮ็ดแนวกินแซ่บ อือ กำลังย่องเจ้าอยู่ อืมมาแล้วค่ะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง
แต่โอ้ยังแซ่บด้วยแต่โอ้ จะแซ่บมันมีแต่โอ้ยังแซ่บไม่หรอก แต่โอ้เราเห็นตะกี้
บ่ได้กินไส ตื่นขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดแนวกิน ถ่ายคลิป เฮ็ดแนวกินเสร็จก็ไปป่าค่ำมาก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวนี้ร่างกายปรับเปลี่ยน อั่น เวลา อืม แต่กี้จะบุยามมื้อเช้าจั่งซี้ ส่วนช่วงนี้จะหิว ซุมื้อนี้คันมื้อใดบ่ได้ไปหาเวียกยังบ่ได้ตื่นเดะน่ะ <laughs> เพราะว่านอนดึก ถ้านอนบ่พักผ่อนก็ ย้านวูบย้านหยังไป อืม
ลูกค้ามาเรื่อย
อืม ฮอดเวลาเพิ่นแล้วเนี่ย อืม คือจั่งเพิ่นก็มา บ่ บ่ บ่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
เออ
ลางคนคร้านเฮ็ดแนวกินก็มากินอาหารตามสั่งแล้วก็แล้ว เอาให้บ้านนาตาลพู้นตั่ว
เพื่อ
แม่ในไก่ติบ่ ฉันเบิ่งบ่ผิด
บ่แม่น
บ่ แม่นนั่นเดะ
บ่แม่น
อืม แม่นบ่
แม่น
อืม เอ้ยนี่กัน
น้องน้องที่บอก
น้อง
มาแล้วครับกินข้าว
แม่สวัสดีจ้า
ครับ
<laughs> อืมสวัสดีจ้าพ่อ <laughs> ให้ข้าว
ไม่ได้กิน
มาเก็บเห็ดกันเลยฟัง
คือใส่เห็ดน่ะ
ดูรถตะเลี่ยง
บ่ได้ดอกมือนี่ขนหลายกระดอกกระเดือ
มาเก็บบ้านได้เห็ดอีหยัง
ได้สองสามหมู่
เห็ดปวก
จ้า
ไปฮอดบ้านใดนี่น่ะ
อืมอืมอืมปลา
ได้ยินแล้วครับ
เออ เออ
อ่าแล้วก็ลายอยู่
มาแต่หนองคาย มาเขาเจ้าไปหนองคาย แซ่บบ่ผู้นึงกินข้าวผู้นึงกินก๋วยเตี๋ยว
หิว
หิวครับ
ไปแต่เช้าหั่นบ่
<laughs> มื้อเช้าแปดโมงเอ้ยหกโมงบ่บังหกเจ็ดโมง ฝนตก
ฝนตกหน่อยอยู่ว่าซั่นสะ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 
เอ้า
จ้า
โอ้กินให้กินไล่ๆพร้อมตัวนี้
ครับ
แต่พอนั่งฟังเดียวกัน
เป็นยังไงพ่อชนะปะ
แท้
แพ้
มาบ่ถามเขา
อืม
ว่าเป็นหยังดอกแพ้เฮาก็แต่บ่ได้เมื่อย
อืม
แม่นเหรอครับ
อืมแม่น แท้แท้แท้ว่า
แพ้ แพ้ผู้ช่วยก็บ่ได้เสียเบิดหลายคือผู้ใหญ่บ้าน
แม่นอยู่ดอก
มีบ้านเนี้ยเบิดหลาย
เพราะแต่ว่าลองใจไทบ้านไทกันก็ได้ วันนี้
เอ้าแจกกันจนฮอดวันที่ไปเลือกตั้งจนฮอดสิเบิดพู้น
มันให้เมื่อย
อืม
อืมจาก
เขากันยินก็อบตอบตยังได้ร้อยสองร้อย
น้ำท่วมบ่แม่นอยู่ข้างบน
ความ ความมันบ่มีหม้องหาปลาเดี๋ยวนี้น่ะ
รวมแตะรวมรวมแต่วงมันมันเมื่อยหลา
<laughs>
ปลาบ่หลาย
อ้าวไปแล้วเหมือนไปมาใกล้กับมอท่วมละ
แม่น
สะพานหัน
เข้าและเข้าป่าหิมสวยแล้ว
รวมแล้ว
โอ้
โอ้
เข้าป่าอ้อยแล้ว
ปลาปลาเข่าแถวสองฝั่งข้างมันท่วมแล้ว
สภาพไปไหม
เขาเจ้าเก็บขี้กระเดือนอยู่รอสะพาน
เออไปเก็บอีกเดือน
โอ้ยยายคำไม่ได้เงินหลายแล้วพ่อเนี่ยไม่คำอ่ะ
ได้มาเซ็นนี่ป่ะเนี่ย
โอ้จะข้ามสองตั้งสามตั้งบนวันนี่
โอ้ได้แท้ได้ว่าแม่ประคำน่ะ
โอ้
จะข้ามสองตั้งสามตั้งคุณเข่าเข่าไปนั่งกับเปียว่าซั่น
แล้วแล้วได้ตั้งละ
บุ้มปั๊บบุ้มปั๊บเข่าไปนั่ง
บ่ได้สี่ห้าพันพุ่นน่ะวาน
บุ้มเต้าเมื่อยดิ
เด้
จะข้ามได้หลายวันนี่
อืม
ครับ ไปต่อได้ครับ
พี่น้องบ้านน้าตาลค่ะเขาเรียกฟอยกันเว้ากันม่วนๆถามไทยเรื่องน้ำเรื่องไหน
น้ำท่วมแล้ว
เขาในไห้ในนาซุมื้อนี้ก็บ่ได้กินดอกผู้ใดอยู่นาลุม ปีใดเพิ่นว่าน้ำสิบ่ท่วมกะซุมื้อนี้ก็ท่วมแล้วได้สองสามปีแล้วเนี่ย แต่ว่าปีที่แล้ววิกฤตหนัก
แต่ปีนี้มันว่าน้ำโขงดันขึ้นแล้วเนี่ย
นี่นี่มื้อนี้เพิ่นประกาศข่าวแล้วเนี่ย เพิ่นประกาศเตือนแล้วพี่น้อง ทางเทศบาลมันก็ยัดกระสอบตอกกระสอบทรายไว้หมดละ กั้นตะลิ่งเนาะไปเรื่องมันนั่น
แม่นครับ
หืม อิ่มละ อะไรเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องมาพักกินข้าวเดี๋ยวสิพาไปนาไปต่อค่ะจะในกับฝากเป็นกำลังใจและกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สมัครพี่น้องนะค่ะ